มาเจ้า ส้มตำเจ้า ส้มตำ อืม ข้าวเหนียว มีหนังไก่แจม กินกันเลยเจ้า หิวข้าว ผักบ่มีเลยเจ้า มีแต่สะตอ อืม อันนี้ตำเองนะเจ้า ตำเองก็ลำเหมือนกันเนาะ อืม อืม กรอบมาก หนังไก่ วันนี้ไปโรงงานที่ชลบุรีมาเจ้า คนอื่นเปิ้นเดินเลาะโรงงาน แต่เฮานี่ มองเลาะข้างโรงงาน ไปปะใส่ต้นมะเตดนี่แหละเจ้า ไปขอเปิ้นมาเปิ้นหื้อหนึ่งแก่น ซาโจบอกว่าเอาไปเต๊อะ เปิ้นว่าเอ๊ะ ได้บะเตดเหิมหำกำนะเจ้า อืม คนอีสานฮ้องหยังก็บักหุ่งเหิม คนเหนือฮ้องว่าบะเตดเหิม เหิม ซาโจเปิ้นบอกว่าเอาไปเลย วันนั้นพนักงานก็ตำหื้อแกะหื้อกิน เปิ้นว่ากินได้แล้วนะ แต่แก่นน้อยเจ้า แก่นน้อยๆตำได้สองจาน จานหนึ่งเป็นตำไทย จานนี้เป็นปูปลาร้าของเฮา อืม อืม